กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมงานคืนความสุขให้ประชาชน ร่วมฟังและขับร้องเพลงดนตรีในสวน ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ สวนสุขภาพกรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบห้านาฬิกาครับ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย หลังการหารือร่วมกับปลัดกระทรวงการต่างประเทศครับ วันนี้นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ได้เชิญนายชิเกะคสึซาโตะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย เข้าหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในภาพรวม หลังจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ โดยภายหลังจากการหารือนายเสกวรรณเมธี อธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า การพบปะพูดคุยครั้งนี้เป็นอีกช่องทางของการชี้แจง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนญี่ปุ่น และความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็จะนำเรื่องดังกล่าวไปชี้แจงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นต่อไป พร้อมยืนยันว่าญี่ปุ่นยินดีต้อนรับนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ หากจะเดินทางมาเยือนในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยครับ ชาวบ้านจากจังหวัดนครราชสีมาเข้าร้องทุกข์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรณีได้รับความเดือดร้อนเรื่องที่ทำกินครับ นายพาดอินทรพงษ์และนายเรวัตเชิดฉายพร้อมด้วยชาวบ้านหมู่ สิบสี่ บ้านหนองไผ่ล้อมตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ภายหลังได้รับความเดือดร้อนจากการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปใช้พื้นที่กว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่ ในการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมยุทธวิธีตำรวจกลางหนองสาหร่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยนายเรวัตกล่าวว่าพื้นที่ในส่วนนี้ชาวบ้านได้เช่าทำกินจากกรมธนารักษ์ ต่อมาผู้ตรวจการแผ่นดินได้จัดสรรพื้นที่ให้ตำรวจ เจ็ดร้อย ไร่ แต่ทางตำรวจต้องการเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย ไร่ และจัดสรรให้ชาวบ้าน หนึ่ง งานต่อ หนึ่ง ทะเบียนบ้าน ซึ่งไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูก ส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อน จึงต้องยื่นหนังสือเพื่อขอความเป็นธรรม ขณะที่พันตำรวจเอกจักริดชินวงศ์รองผู้บังคับการกองสวัสดิการได้เป็นตัวแทนออกมารับหนังสือและจะทำการตรวจสอบอีกครั้งครับ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศครับ กลุ่มติดอาวุธหนุนการแบ่งแยกดินแดนยูเครนส่งศพทหารยูเครนที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินทหารถูกยิงตกคืนให้แก่รัฐบาลยูเครนแล้วครับ กลุ่มติดอาวุธที่ยึดเมืองทางตะวันออกของยูเครนได้นำศพทหารยูเครน สี่สิบเก้า นายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่นักรบของกลุ่มได้ยิงเครื่องบินทหารตกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่งคืนให้แก่รัฐบาลยูเครนเมื่อวานนี้ โดยจุดส่งศพอยู่ที่เมืองคาลิฟกา สมาชิกกลุ่มติดอาวุธบอกว่าการดำเนินการดังกล่าวมีขึ้นเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับการที่รัฐบาลยูเครนได้ประกาศหยุดยิงกับกลุ่มตน แต่ก็ยืนยันว่ากลุ่มตนจะไม่วางอาวุธและจะต่อสู้ต่อไปจนกว่าจะสามารถแบ่งแยกดินแดนตะวันออกของยูเครนได้สำเร็จครับ กลับมาติดตามข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบหกนาฬิกาครับ สวัสดีครับ